ปาปาปา
หมา
ปาปาอันนี้ตัวอะไร
ไหนครับ
หมา
อันนั้นหมา ไหนให้ป้าดูใกล้ๆดิบีมอย่าพึ่งสิ นี่
เต่า
ใช่ อันนี้เต่าครับ เต่าสีอะไร
ตัวตะเข้เต่าสีเหลือง
จระเข้สีอะไรครับ
สีเขียว
อันนั้นฮิปโป
หมู สิงโตสีแดง
ฮิปโปสีอะไรครับ
สีส้ม
แล้วก็หมาสีอะไรลูก
สีม่วง
หมา แล้วปลาสีอะไรครับ
สีฟ้า
เก่งมาก น้องบีมชอบอันไหน
และหมี
ชอบปลาเหรอ
ป่า
สีสวยนะ สวยไหม สีสวยไหม
มีจมูก
ไหนลองบีบให้เพื่อนๆดูสิครับ มีเสียงไหม บีบสิ บีบตัวอื่นมั้ง บีบตัวอื่นมั้ง ไหนลองบีบไปเคบีบไปเค เคดังไหม โอ้ยเคสวยอ่ะ เคสวยหมาไหนบีบหมามั้ง
อะ
บีบหมา บีบหมา
อันนั้นเต่า
อันนั้นเต่า
อะ
เต่า น้องบีมไหนน้องบีมลองพูดสิ
อะ
บีมลองพูดดิ อย่าลืมกดติดตามน้องบีม
นี่ไงเป็น
อันไม่ดังใช่ไหม ดังแล้ว บีมพูดเร็ว อย่าลืมกดติดตามน้องบีม ไหนลองพูดสิ
ลืมเด็กตามน้องบีม
กดไลค์
กดไลค์
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย